มาแล้วป่ะ
เออมันมาแล้วมาสเกลแล้วเห็นบ้านด้านหลังอ่ะเขาเขาหลังที่แปดจอด
ขวามือปะเออขวามือ
ผมผมคันข้างๆที่แปดสีฟ้า
ใช่ใช่เทลสองคันสองคันสองคัน
เออ
ไอ้มาร์คแคสนะ
ลองลอง
ไม่มันกำลังมามันกำลังมาแป๊บนึง
รอ ไม่ไม่มันมันลูกแล้วได้ไม่ด้านหลังอ่ะมันไม่มาหรอกเชื่อกูดิ รอรอรอไม่ไม่ด้านข้างกันด้านหน้า ยังไงแล้วได้ได้เซตทันอยู่แล้ว
เตรียมเลยขาแข็งเลยพร้อมชน
ไอ้ขิงไอ้ขิงจัดการยางขิงขิงที่กูบอก
จัด
ขวาแน่นๆ
จัดการอะไรพี่
เออมันว่าไงอ่ะ มันว่าไงมันว่าไง
อ๋อตอนนึงจำตามไหม
เร็ว
มีสองคันด้าน ตรงตรงข้างหลังกูนะ บอสไปเช็คหน่อยป่ะครับนี่
ตอแหล
มันจอด
ก็อย่าเหม่อนะมันเข้าได้ตลอดเลยนะ
ซีแปดจะมูมันป่ะน่ะ
ฮะใช่หรอ
พี่หายพี่ให้ผมผมทำอะไรพี่
มึงไม่อ่านในแชทอ่ะ
หลังแชทเลยเอ้ยหลังแชท
เฮ้ยเทลมึงเล่นรถป่ะมึงเล่นบนรถป่ะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
โทรเลยโทรเลย ขิง
แพ็กกันก่อนแพ็กกันหน่อยเพื่อน มามามาเผื่อมันชน
ติดสายติดสาย
มาแล้วมันมามันมาข้างหน้ามันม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 า
ชนชนเลยชนเลยชนเลย
ชนเลยชนเลย
มาปืนรับมา
ไอ้โฟกัสเลย
ดูไอ้แบ็คดูไอ้แบ็คดูไอ้แบ็ค
นะโฟกัสเลยพี่แบงค์นะ
ล็อกรถล็อกรถ
เฮ้ยออก
ลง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 
ออกวางดีออกออกออก
ออกออกปืนรับออกปืนรับออกมัน เอ็ม พี มัน เอ็ม พี มัน เอ็ม พี มัน เอ็ม พี
มันมีพี่หลังบ้านเรานะ
ไปไปขวาไปขวาไปขวายิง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 ทางขวา
ไปกลางแน่นๆหน่อยไปกลางแน่นๆไปกลางแน่น
มาเลยด้านหลังต่อยมาเลย
ไป
ไปหน่อยตัวนึงไอ้จิ๋วมาดิ
ยิงขวายิงขวายิงขวากลางไฟเพื่อนกลางไฟเพื่อน
พี่โดนมัน
กลางไฟเพื่อนกลางไฟเพื่อน
แล้วนะสองศพแล้วนะสองศพแล้ว
ไหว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 ไปดูมาด้วยไปดูมาด้วย
หลังบ้านเราเยอะนะ
ปืนบ้านมาบ้าน
โอเคส่งมาแล้ว
โอเครีมีสติโอเครีมีสติหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ เราไปรีบเลย
เล่น
เราประมูลหน่อยละ
ยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยปิดปิดปิดตัวชุบมานี่ปิดตัวชุบมานี่จอร์ดมึงจะเล่น
ตายตายตาย สบายครับ
จอร์ดกูบอกให้หาตัว
เบลลี่เบลลี่ไอ้หลังบ้านหลังบ้านมาช่วยนะ
เราประมูลขึ้นนะละ
อย่าเพิ่งบัฟนะมีสตินะอย่าเพิ่งบัฟ
มันทุบหลังบ้าน
เอาผู้หญิงมาให้หลังบ้าน
ได้ลีหลังบ้านได้ลีหลังบ้านได้ลี
กลางไปเล่นกลางไป
กลางไฟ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 
ยิงกดมาให้หน่อย
มาเติมกลางไฟมาเติมกลางไฟหน่อย
ได้ไหม
หลังบ้าน
ชุบอยู่กับ
หลังบ้าน
เฮ้ยเติมกลางไฟคืนแล้ว
ไหวแล้วแล้ว
กลับบ้านไปหมดแล้วกลับบ้านไปหมด
กลับบ้าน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 
กลับบ้าน
หมดกลับบ้านหมดกลับบ้านหมดเก้าเก้าตรงมา
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมามา
มันเอาศพมันเอาศพ
เอ้
เอาศพ
เรายิงมาบ้านไหน
ให้เดี๋ยวยืนยิง
สวย ปล่อยกูปล่อยกู
เคลื่อนไปไปไม่ใช่เคลื่อนไอ้ไอ้เอ็ดวิน
หลังบ้านคันไหนบ้างหลังบ้านคันไหนบ้างลุง
บ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ต่อยสองตบเก้าเก้าชุบอยู่มันชุบอยู่เฮ้ยสองตบสองตบเก้าสองตบไอ้ไอ้ไอ้ร่อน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 มานี่
ยิงผมหน่อยยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
เรายิงกู
ข่อยเมตรข่อยเมตรข่อยเมตรนะข่อยเมตรข่อยเมตร
พี่ล้าข่อยเมตรพี่ล้าพี่ล้าข่อยเมตรยิงตัวตามไปหน่อยพี่ล้า
บ้านเปลี่ยนมีดเลย
ไปหมดโอเคกลับบ้านไปหมด
บ้านเปลี่ยนมีดเลยกลับบ้านเปลี่ยนมีดเลยชิวแล้วชิวชิว
โอเคโอเคโอเค
เกดึงศพมาด้านหลัง
สวยสวยกดไปดิกดปืนฆ่าปืนหน่อยฆ่าปืนหน่อยฆ่าปืนหน่อย
ปืนหน่อยจับปืนหน่อย
ฆ่า ปืนหน่อยฆ่าปืนหน่อยย้ายศพหน่อยย้ายศพด้วยย้ายศพด้วย
ดึงศพมาหลัง
อะไรมึงไอ้กระจอกไอ้ควย
กลับไปกลับไปวะกลับไป ชุบเลยวะขึ้นรถชุบขึ้นรถ
ไม่เราเมื่อกี้กูเมาศพเพื่อนไงเพื่อนปล่อยไปหนึ่งละ
ไม่เป็นไรขอโทษขอโทษไอ้มามาสั่งเพื่อนกลับในไฟมาไอ้ปืนมันล้มอีกปืนมันล้มอีกวางวางกูยิงปืนให้แล้วข้างหลังข้างหลังไปยิงมันไปเอาเอามันกูยิงปืนให้แล้ว
เด่นปืนมาล้อข้างหลังเห็นปะเด่น
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนใจเย็น
เฮ้ยเปลี่ยนมีดเลยพี่เปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
กดมาดิกดมาดิเด่นกดมาดิ
เปลี่ยนมีด
ได้แล้ววางยิงได้แล้ววาง
บ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไหนวะโอเคแล้วเดี๋ยวกูกูทำให้
มามามา
มาดิมาดิยิ้มก่อนยิ้มก่อน
มา
นอนเพื่อนสองนะมันตายสองมันตายสองแล้วนี่
วางอย่าเรียกวางวางเล่นวางวางเล่น
ไป มา
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยเหนียว
มาแล้วกูมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
หลังบ้านหน่อย
กูโดนยิงกูโดนยิงไม่ได้เพื่อนกูโดนยิง
เอมี่โอเคกลับบ้านไหมหมดดึงศพมาหลังสุด
มันเตือนนะมันเตือน
ดึงศพมาหลังสุดเพื่อน
เฮ้ยซ้ายซ้ายมีปืน
ตามดิ
นะ
เฮ้ยไปตามดิ
ปืนรถเหรอพวกเราอ่ะ
รถดีขึ้นรถดี
ถนนมีไหน
นี่จะเกิด
นี่อะไรอ่ะ
คุยอะไรสัตว์มึงไม่มึงไม่ใช่เพื่อนกูเพราะกูเป็นพี่มึงไงไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเป็นเพื่อนกูหรอกเพราะกูเป็นพี่มึงไอ้ควาย
เฮ้ยตรงเอ้ยหลังบ้านเดียวไปเป้าเพื่อน
เฮ้ยตรงกลาง
ย้ายศพหน่อยย้ายศพหน่อย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเพื่อนเปลี่ยนมีด
ดึงศพมาหลังสุดเพื่อนอย่าไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
ปืนมันยิงไม่ล้มอ่ะ
ดึงศพมาหลังสุดดึงศพมาหลังสุดยังไม่เคลียร์
ยิงตัวอื่น ยิงตัวอื่น
จับศพดึงศพก่อน
เรียกกูพี่ดิไอ้น้อง
เอ้ยจับปืนจับปืนบนรถมาหน่อยจับปืนบนรถมาหน่อยอีโว
ดึงศพก่อนดึงศพก่อน
อีโบอีโว
โอเค
อีโวแดงอีโวแดง
โอเคดึงศพก่อน เอาศพมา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 
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยย้ายบ้านเอ้ยไอ้เทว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 ไม่ใช่ย้ายบ้านขยับศพขยับศพหน่อยขยับศพหน่อย
หลังมา
ขยับศพอีกขยับศพอีก
ดึงศพมาซ้ายดึงศพมาซ้าย
เฮ้ยดันมาดันมาดันมา
ใจเย็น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 
แล้วเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
ไม่ใจเย็นใจเย็นเหนียวเหนียวเหนียวใจเย็นเหนียว
เฮ้ยดึงศพมาซ้ายวิ่งก้อนหนีหนีไปซ้ายไม่เห็นป่ะ
เราเราชนะแล้วเหนียวมันง่ายเว้ยไอ้เหี้ยมันกาก
ไอ้ปืนจับหน่อยมีตัวหนีไปทางรถไฟซ้ายมือ
กดกดตัวลงไม่หน่อยยิงกูทำให้
ตัวจะลงมาซ้ำกูเหรอ
ไอ้ตัวกดตัวปืนไม่หน่อยกลับไป
ควยใช้ก่อสองตัวไอ้ทุเรศ
เฮ้ยยิงกดเลยตรงกลางอย่าให้มันขึ้นรถอย่าให้มันขึ้นรถยิงกดเลย
ไอ้เหี้ยกูใช้ก่อสองตัวไอ้เหี้ยตลก
ยิงพีหมดเร็วๆยิงพีหมดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
หลังบ้านมันเคลียร์แล้วใช่ไหม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอเคพี่โอเคหมดแล้วหมดแล้ว
เคลียร์ตรงกลางเคลียร์ตรงกลางเคลียร์ตรงกลาง
มีตัวหนึ่งนะอยู่อยู่ทางรถไฟนะปืนมันออนฟุต
อย่าวนอย่าวนอย่าวน
ไหวปะไหวปะไอ้เหี้ย
มันมันมีปืนอยู่รอบๆนะมันมีตัวตัว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
รถหน่อยปืนรถ
ทำนี้อะไรเนี่ยปืนอะไรเนี่ย
รถก่อนรถก่อนรถก่อน
วิ่งมา
ไปเราไปเห็นปะ
เอามา
เฮ้ยแม็ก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 มึงอย่าลืมตัวเมื่อกี้ที่มันตอมอไปอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงรถไฟตรงรถรถแท็ก
ยิงก็ได้ยิงก็ได้
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ลงไปซ้ำเลย
ร้อยศูนย์ร้อยศูนย์แน่ร้อยศูนย์แน่เข้าวอยหมด
เซ็นรถเซ็นรถ
บอกเพื่อนเข้าวอยหมดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห่อนะอย่าอย่าจกอย่าห่อนะ
อย่าเพิ่งห่อเคลียร์ตัวลูกกัน
อย่าจกอย่าห่อนะ
ซ่อมรถด้วยนะทุกคนซ่อมรถด้วยมิตินะ
LUCKY เซ็นรถดี LUCKY เซ็กรถ
เซ็กลกเซ็กลกใครอะไรเป็นไรลกอ่ะเซ็กลกเซ็กลกใครจะเลือกเส้นไว้เฮีย
แป๊บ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 ไปหนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยไฟไม่แข็งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบเดี๋ยวปั๊มไม่วอทำไมวะ
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอ
อย่าพูดในวอลอย่าพูดในวอล
ไปไปเลยคุณเจอตัวหลุดไล่อยู่ตรงไอ้เนี่ย
กักน้ำกักน้ำตรงไอ้ดอกกักน้ำตรงไอ้ดอกกักน้ำ
มีเวลาก็มาไล่ก่อน
ประมูลสีดำนะประมูลสีดำมันไปตรงกักน้ำเลยตรงตรงบ้านเอ็มซี
ใครมีห่อบ้างใครมีห่อเพิ่มบ้างอ่ะขอหน่อย
ตรงบ้านเอ็มซีเลยตรงบ้านเอ็มซี
อย่าอย่าพูดในวอลอย่าพูดในวอลอย่าพูดในวอล
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงเอารถมึงเอาไปเอารถมาใกล้ๆแล้วมึง
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเพื่อน
คนมาใหม่นะจะเปิดคุยจะไอ้เหี้ยแต่โง่ไอ้เหี้ยปืนเลยแต่โง่มีแต่โง่ไอ้คุยมาใช่ป่ะมีอย่างนิ่มเลย
ไม่คนไม่ครบด้วยคนไม่ครบด้วย
กลับมารวมกลับมารวมแล้ว
เงียบเงียบแป๊บนึงเงียบแป๊บนึงเงียบแป๊บนึง
เว้ยอย่าอุ้ม
เลยไฟอ่ะ
เออไอ้กูไอ้ทำเป็นดีใจชนะกูอย่างโง่ไอ้สัตว์ชนะได้ตอนกูพวกกูมีกันสามสิบคนดีใจปะ
มันเอาผู้หญิงมาจุบหลังบ้านเราไอ้เหี้ย
มามาเพื่อน
ทำไมตัวนึงไอ้ตัวที่มันตอมออ่ะมันมาไล่
ไปเก็บเด็กไปเก็บเด็กอยู่นะ
พาไปเด็กเหี้ยซ้ายมือเออไอ้ตัวบั๊กอะไอ้ตีพังอ่ะ
มันเดือดฟังกันนะ
บั๊กเนี่ยน่ะมึงเห็นไหมน่ะ
เฮ้ยมีใครมีห่อป่ะไอ้จอร์จไม่มีห่อโห
ไอ้ห่อให้กูหน่อย
เฮ้ยน้องกูอยู่ไหนวะน้องกูอยู่ไหนวะเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
ใครใคร
ไอเทลรถกูเทลอยู่นี่อยู่นี่มา
เอากุญแจมาก่อน
ศพพูดเฉยจะหลุด
เฮ้ยมีใครมีใครศพว่างไม่ได้ว่างดิมีใคร
บอสน้องผมอยู่ไหนเนี่ยบอสบอสน้องผมอยู่ไหน
หาดิไม่รู้หนีไปแล้วมั้ง
ไม่ผมฆ่ามันครับผมฆ่ามันเลย
เฮ้ยศพเหลือเพียบเลยเพื่อน
พี่
บางคนเราไม่มีห่อนะเรามีห่อสองคน
ใกล้เพื่อน
ไม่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 ฟ้ากูมีห่อใครไม่มีพูด
ผมพี่ปิ้งไหนพี่ปิ้งไหนผมผมพี่เกียวพี่เกียว
กลาง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บอสบอสมาเอาศพน้องผมดิ
เฮ้ยหยิบถือศพหน่อย
บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน
เหลือสามศพ
พี่ปิ้งเลข
ไหนอะไรผมผมกำลังไปซ่อมรถ
สาม
เนี่ยมาเอาน้องผมไปหน่อย
ขึ้นขึ้นขึ้น
มึงก็เอาไปสิน้องมึงอ่ะ
ไม่เอาผมขี้เกียจอุ้มมัน
ไม่มีไม่มีพี่เช็คไม่ทัน
ไม่เอาไปนะ
ร้องไห้
แล้วตลอดไม่เข้า
มึงเอามึงเอาศพน้องบีมเล่น
ไม่ไม่ไม่รำคาญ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 
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยฟังเราช้าแล้วนะเพื่อนทำอะไรตัดสินใจ
พ
ร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังมีใครไม่พร้อมไหม
ยังยังบอสแป๊บนึง
ศพเหลือศพเหลือศพเหลือ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
มีผู้หญิงได้ไหมถ้าศพเหลือ
เหลือสี่ศพ
เพื่อน
ปล่อยผู้หญิงนะ ปล่อยผู้หญิงนะ ปล่อยผู้หญิง
ที่หลังขออันนี้ได้ไหมแบบไปเอารถมาก่อนไปบัฟได้ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้มันเสียเวลาบัฟเว้ย
ฟังฟังฟัง
เฮ้ยเหลือ
ฟังก่อน
สามศพเหลือสามศพ
ไม่ได้ฟังกูนะถ้าศพเหลือมึงปล่อยศพผู้หญิงแล้วอุ้มตัวผู้ชาย
ผู้หญิงมันขับโง่พี่
ปล่อยปล่อยผู้หญิงไป
มันมันทำยี่อะไรไม่เป็นหรอก
ไวนะเพื่อนไวนะ
ไม่ศพมันได้เยอะกว่าเรา
ใครไม่มีใครไม่มีห่อมาหากูได้นะ ทางขวา
เอายัง
เฮ้ยอุ้ม
ยังยังยังรอ
อุ้มอุ้มก่อนอุ้มก่อน
หมอหมอมันจะขอแล้วเดี๋ยวรวมมา
พร้อมยัง
มาแล้วนะ
ถือศพถือศพละละ
ไอ้หายมึงไม่เอาน้องมึงไปวะ
ไม่อยากเอาอ่ะบอสเอาไปเลย
เฮ้ยมึงจะบัฟเพี้ย
พอเลยพอเลย
เอาไอ้เหี้ยใครยังศพกูไว้ไอ้สัตว์
ไอ้ศพศพศพตรงก็ตรงมันมีคันนึงผู้หญิงข้างๆ
ผู้หญิงอยู่
ผู้หญิงผู้หญิงทิ้งไปผู้หญิงทิ้งไป
ศพเหลือศพหนึ่งนะศพเหลือศพหนึ่งนะ
ผู้หญิงทิ้งไป
ปล่อยไปเลยสงสาร
เมื่อกี้เผื่อบางคนไม่มีศพไงพี่
บัฟกันที่อะไร